นะโม ตัส สะ อะระหัน ตัส สะ ภะคะวัน ตัส สะตัง ดิโน สัมมา สัมมัง วะบุต ทัส สะ ธัมเม วิภัต จ วัง ดิโน นะโม ตัสเส วะธัม มัส สะ นิยา นิกัต สวัต ตาโต ปะเพ ดานววีทัส สะ สุอังคาตัส สะสัต จะโต นะโม อริยสัง คัต สะ สันติภู ตัส สะสัต ทุโน กิเลสานุสเย สัพ เบ ปหานัปปฏิปัต ติยัง มายังพุทธัน จะทำ มัน จัง สังขันจะสารนัง กตัง สัจจกิริยัง กริต สัมมา อาดิต สารตา นัต ตายัง